ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมีเรากลับมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจหน้าโพสต์ Facebook ของเราเนาะใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับไม่มียอดการตอบกลับเลยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเป็นมาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับหรือลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะอ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เพิ่งเห็นเว็บไซต์เป็นครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเข้ามาสัมผัสเว็บไซต์เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายข้อมูลให้เรากรอกตรงนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ให้โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับและสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมายุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงชื่อใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้ได้เลือกเลยเนาะก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มไลค์โพสต์ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรากดมาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับอยากจะเพิ่มยอดไลค์เนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลยประมาณนี้นะครับจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมาส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสักสองร้อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์แนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีหลักๆอยู่สามช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซี เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสมพันบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยมีทางภาคไทยซับไทยเลยเนาะต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ อ่ะบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาดูกันได้เลย ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับมีปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่กดตรงนี้เพื่อสแกน คิว อาร์โค้ดผ่านไลน์ตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาเรียกออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งกดด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูยอดไลค์ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็มีอยู่แค่หนึ่งร้อยสี่คนเองนะครับเดี๋ยวก็จะขออนุญาต reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับอ่ะตอนนี้ยอดไลค์ของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เราเลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วเนาะก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดมาเยอะมากเลยนะครับก็เลยที่จะดีสุดไปเลยนะครับ ส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราส่งลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนๆของคุณหรือคนรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมมาต่ำร้อยบาทนะครับคุณก็อยากได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ